นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด.com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มาแล้วครับมาแล้วมากันแล้วนะครับ กับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วมาแล้วครับมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วหอมหอมหวานหวานขายกันในราคาถูกๆเพียง3ลูก50
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
บาท3ลูก50 บาท6ลูก100 บาทเท่านั้นด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วมาแล้วครับมาจำหน่ายขายกันในราคาถูกๆเพียง3ลูก50
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
บาทมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว3ลูก50 บาท3ลูก50 บาทเท่านั้น6ลูก100 บาท6ลูก100 บาท6ลูก100 บาทเท่านั้นมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วสดสดใหม่ๆลูกใหญ่ๆหวานชื่นใจมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com